สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการย้ายแอปธนาคารนะคะของธนาคารกรุงศรีนะคะ ไปที่โทรศัพท์เครื่องใหม่ค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะแล้วถ้าใครอยากรู้วิธีกันแล้วนะคะ ไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย ก็อันดับแรกนะคะพอเราเข้ามาที่แอปธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะสวัสดีเนาะให้เราเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบนะคะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆกดใส่รหัสพินนะคะ ที่เคยใส่ของเครื่องเก่าให้เรียบร้อยนะคะก็ใส่รหัสพินไปได้เลยพอเราใส่รหัสพินเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเขาจะมาเข้าสู่หน้านี้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่กรุงศรีเนาะเราเนี่ยจะลงทะเบียนนะคะ หรือว่าจะเข้าสู่ระบบนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยมีนะคะ ตัวแอปธนาคารของธนาคารกรุงศรีจากโทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่แล้วนะคะ ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาสู่ในหน้าต่อไปค่ะ เป็นพวกข้อกำหนดนะคะ แล้วก็เงื่อนไขอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนอ่านได้เลยเนาะ แล้วก็กดคำว่ายอมรับนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรากดยอมรับแล้วนะคะ เขาเนี่ยก็จะให้เรานะคะใส่ข้อมูลเพื่อทำการยืนยันตัวตนค่ะทุกคน โดยให้เรานะคะกรอกบรรทัดแรกนะคะ ทุกคนเป็นหมายเลขบัญชีนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปหาสมุดบัญชีเนาะ แล้วก็ กรอกเลขบัญชีของเราไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขบัตรประชาชนในบรรทัดต่อไปค่ะ ก็พอใส่ข้อมูลใน2หน้านี้เสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ พอเรากดถัดไปแล้วนะคะ แอปเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยถ่ายเซลฟี่หน้าของเราค่ะเพื่อนๆ ก็ให้เรานะคะกดถ่ายเซลฟี่ได้เลยค่ะทุกคน โดยการที่เราจะกดถ่ายเซลฟี่นะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยนำหมวกแล้วก็นำแว่นตาออกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำการสแกนถ่ายเซลฟี่ได้เลยค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะทำการถ่ายเซลฟี่เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาเข้าสู่หน้านี้ค่ะ กรุณาใส่พินเดิมของท่านเนี่ยค่ะ เพื่อเข้าสู่อุปกรณ์นี้ค่ะ ซึ่งพินเดิมนะคะทุกคนก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดรหัสพินเดิมที่เราเคยใช้เครื่องเก่าอะค่ะ กดรหัสพินเข้าไปค่ะทุกคนพอเรากดใส่รหัสพินเสร็จนะคะทุกคนในหน้าถัดไปค่ะทุกคนเขาจะให้เราเนี่ยระบุ OTP นะคะของหมายเลขเบอร์มือถือของเรานะคะ ซึ่งเขาก็จะส่งไปให้เลขตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะให้เราเห็นประมาณ 4 ตัวนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยไปเช็คเลข OTP ในมือถือค่ะทุกคนแล้วก็ใส่เลข OTP นะคะ ลงมาในนี้ได้เลยเนาะหลังจากที่เราใส่รหัส OTP เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะเข้าสู่แอปธนาคารกรุงศรีได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาที่เรานะคะเข้าแอปมาใหม่นะคะ เพื่อนๆก็เพียงแค่ใส่รหัสพินนะคะ แล้วก็สามารถโอนใช้จ่ายได้ตามปกติเลยนะคะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นวิธีนะคะในการ ย้ายแอปธนาคารกรุงศรีนะคะ จากโทรศัพท์นะคะ มาที่โทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องไปธนาคารเลยค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากวิธีดีๆกันเอาไว้เท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย